สง่าสมที่บรมราชินี คู่บารมีพระจักรีจอมสยาม พระราชกิจประสิทธิ์ไทยให้งดงาม ทรงเดินตามราชาพระปณิธาน เจริญยิ่งทำลงยงพระยศ เกลิกปรากฏการุณบุญไพศาล เคียงองค์ล่มเกล้านานเท่านาน อภิบาลพักมั่นคงองค์ภูมิ คำลบวันเฉลิมพระชนมพรรษา ขอปวงเทพเทวาทุกราศี มาพิทักษ์รักษาพระราชินี อย่าได้มีผองภัยมาแผ้วพาน พระประสงค์สิ่งใดได้สำลิด จตุรพิธพรชัยปิติสาร ขอพระชนมายุยิ่งยืนนาน ศิละการขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายเสริมสิทธิ์สิริเจริญสุข ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงสุราษฎร์ธานี ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่ง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วย คณะผู้พิพากษาสมทบในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาคร